หุ้นพก หุ้นเฟี้ยงไหมฮะ เฟี้ยงด้วยห่อด้วย
ตลาด ตลาดเนี้ยนะ
ค่ะ
ตลาดนี้ก็เป็นตัวเล็ก
ค่ะค่ะ
มัน มันพูดถึงเทศมันลำบากนะ ลองดูดิอันนี้มีอะไรมีขึ้นขึ้น เซเว่นอัพ เอไฟ
อืม
เอไฟขึ้นกับไซด์เวย์ แนวต้านสามบาทสิบแปด สามบาทห้าสอง
อืม
อี ยี่แปด พอมี พี อี อยู่นี่ใช่ไหม เหนื่อย อ่ะไหนดู เอ ไฟ ดิ สามบาทสิบแปด สามบาทห้าสอง
หายใจดังเฮือกเฮือกเลยนั่นโทนนะ
มันผ่านสามบาทสิบแปดเนี่ยก็ดูหน่อยก็แนวต้านต่อไปสามบาทห้าสองไง
สามบาทห้าสิบสองนะ
มันเหมือนกับว่าใครซื้อมาแล้วก็ถือลุ้นนะปะ
ไฟไฟ
นะนะ เอ ไฟ ทำเฟรมมันเริ่มไม่เคลียร์โลนะฮะแล้วก็เป็นแท่งเขียวเดือนแรก
ไม่ได้ ไม่ได้แชร์ไม่ได้แชร์
ไม่ได้แชร์เหรอใจร้าย
ใจร้าย
ใจร้ายแชร์ให้ โอเค
อ่าเอฟไฟสามบาทห้าสองต้านนะพี่
นะว่าเอ่อแนวต้านสามห้าสอง อันนี้ เอ ไฟ เหรอใช่ ใช้แถวนี้อยู่นะเนี่ยสามห้าสองตัวเนี่ยนะ ใครมีอยู่ถือไว้แล้วก็พรุ่งนี้ถึงแนวต้านก็ขายไปขายพรุ่งนี้เช้านะ
ค่ะ
แนวต้านที่ใกล้สุดคือสามหนึ่งแปดวันนี้เบรกนะเราก็ดูสามหนึ่งแปด นี่แหละห้ามย้อนกลับนะ อยู่ถือไว้นะ ผมเล่นอยู่มีตัวนี้มั้งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกตัวเขามีป่ะเดี๋ยวดูนิดนึง เออเขาไว้ที่ไหนวะ
พี พีเอ็ม
เอ ที ดูดีๆก็ตัวเดียวแหละ
อืม
ตัวเดียวแหละตัวนั้นเนี่ยตัวอื่นก็ต้องมาดูอันนี้เป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มหุ้นหุ้น X เลยนะ มีตัวไหนเล่นอีกอ่ะขึ้นหน่อย โอ้ยนี่ขึ้นมาแล้ว
พูดขึ้น เอฟ เอ็น
J ขึ้นขึ้น
J
เจ ที เอส
เจ ที เอส ขึ้น
ขึ้นไม่ได้หยุด
ยังอยู่
หยุดหยุดอยู่ โอ้ อื่นก็
เออ
เอ็ม วี พี ไหมดูดิ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ขึ้นขึ้น เอ็ม วี พี ขึ้นขึ้น
อืม
เป็นยังไง เอ็ม วี พี ขึ้นขึ้น เฮ้ยก็ยังโอเคอยู่นะใช่ไหม
อ๋อเอ็ม
ทำ
วี พี
เต็มเป็นวี
มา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 
อ่า volume วันนี้ก็ ก็ยังไม่ได้
เอ็มวี พี
มันแค่ถือนะถือว่าเหมือนก็ซื้อมาแล้วแล้วถืออ่าคราวนี้เราดูว่า อ่าถ้ามันเบรกแนวต้านต่อไปหกบาทหกบาทสี่สิบเบรกไปแล้วห้ามหลุดหกบาทสี่สิบก็เล่นง่ายนะ ห้ามหลุดหกบาทสี่สิบ ก็จะไปดูแนวต้านต่อไป ก็ไปดูไฮเดิมเนาะเนี่ยก็เป็นเป็นเจ็ดบาทเลยเจ็ดบาทเจ็ดบาทเจ็ดบาทสี่สิบ อันนี้เล่นอยู่นะนะฮะก็ เนี่ยจะขึ้นก็ได้ใช่ปะ พรุ่งนี้ถ้าเล่นต่อก็น่าจะดูดีเลยนะฮะเล่นต่อแล้ว พอผ่านหกบาทสี่สิบแล้วพรุ่งนี้เล่นต่อก็ก็ถือว่าพรุ่งนี้ไปต่อได้เลยนะก็จะจะผ่านไอ้ทุนแรงขายทุกเนี้ยแล้วก็วิ่งขึ้นต่อ
ค่ะ อืม
สองตัวมั้งดูไปนะครับ
จ้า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  ขึ้นรถแจ๊ดอ่ะมีนักทุนบอกแจ๊ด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 
แจ๊ดเลย แจ๊ดเนี่ยมันอนุญาตให้สำหรับคนที่ short ไปแล้วซื้อกลับได้นะ นะครับมันก็จะมีรุ่นสัปดาห์นี้นะเนี่ยคนที่ short ไปจากข้างบนน่ะซื้อกลับได้มันเป็นแท่งเขียวเนี่ยแท่งเขียวแท่งแรกนะครับ แต่
ค่ะ
มันเหมือนกับว่า เราซื้อพรุ่งนี้เช้าเปล่าอะไรเงี้ยแต่ คือวันนี้ volume มันอยู่ดีๆ volume มันก็เข้ามาเยอะนะ เนี่ยมันขึ้นมา ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องซื้อกลับอ่ะไม่ถือว่าคนที่ short ไปแล้วก็ซื้อกลับ นะครับ หรือจะรอซื้อพรุ่งนี้เช้าถ้าไม่หลุดสามบาทห้าสี่อะไรเงี้ยก็ก็ได้ นะครับ เพราะนั้นลงทุนเราใจสู้มากนะเข้าหุ้นไหนได้บ้างครับยังสู้อยู่ <laughs> สู้กันอยู่
โถตลาดตก ร้อย
เนาะ
จุดสองร้อยจุดยังต้องเอาไม่เอากันเลยนะฮะโอ้
ได้ ธรรมดามันอยู่ที่แต่อยู่ที่หุ้นนะนะว่าหุ้นอะไรใช่ไหม
ค่ะ
ที่ติดแล้วมันก็เหนื่อยนะคือคือถ้าหุ้นใหญ่เลยต้องบอกก่อนถ้าติดแล้วมันจะเหนื่อยเพราะว่าต่างชาติยังไม่เข้าใช่ไหม
ค่ะ
นะครับ
พี พี อะไรนะ พี พี เอ็ม
พี พีเอ็ม
หุ้นเล็กหุ้นเล็ก อืม
พี พี เอ็ม เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่ามีหรือเปล่านะ
วงเล็บเยอะมากเลย
N O P P P M มันไม่ได้อยู่ของเรามันจะมีแต่ พี พี เอส นะ
มีมีเมื่อเมื่อเช้าพี่พูด
มีพี
ถึง
พี พี เอ็ม อ่า พี
ใช่ใช่
พี เอ็ม พี พี เอ็ม เนี่ยแนวต้านมันอยู่ที่สี่สิบตังค์นะฮะ พี พี
ผ่านยัง
เอ็ม อ่า
ผ่านยังไม่ผ่านนะต้านสี่สิบตังค์เมื่อเช้า
มันไม่ผ่าน ก็ก็มันก็คือว่าคำแนะนำเมื่อเช้าก็คือสี่สิบตังค์ขายสี่สิบห้าตังค์ขาย
อืม
ขายที่แนวต้านต่อไปนะอย่างเงี้ยมันยังไม่ขึ้นหรอกยังยังไม่ขึ้นนะฮะ ขึ้นมาก็ คือมันอยู่ที่ต่ำอ่ะใช่ไหมอยู่ที่ต่ำเพราะฉะนั้นแนวต้านเนี่ยมันก็อยู่ที่สี่สิบตังค์กับสี่สิบห้าตังค์
ค่ะ
ก็กลายเป็นกลยุทธ์คือขึ้นมาขายก่อน
อืม
ขึ้นมาขายก่อนก็ยังไม่เป็นขาขึ้นทั้งอัน day ก็ยังไม่ขึ้น week ก็ยังไม่ขึ้น month ก็ยังไม่ขึ้น
ค่ะ
ก็เล่น rebound อย่างเดียว
เออ
ใช่
อ่ะได้ได้ค่ะ หมดแล้วล่ะเนาะปิดตลาดแล้วล่ะนักทุนนะฮะเข้าช่วง at close ละ
เป็นน้อยๆไม่เป็นไรนะครับระวังนิดนึงนะฮะ หุ้นที่มัน จะคงซึมลงอ่ะนะแต่หุ้นมันคงมีบางกลุ่มบางตัวที่ขึ้นได้ดีนะตอนอธิบายแบบนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นหุ้นที่ ฝรั่งไม่มีอ่ะนะฮะแล้วเจ้าเขาเล่นนะครับ อาจจะเป็น เอ ไฟ ก็ได้อาจจะเป็น ซิก้าก็ได้อะไรก็ได้เงี้ยคือเราจะไม่รู้อ่ะนะฮะ
แอดก็ได้อ่ะตั้งลำ
แจ๊สก็ได้ แจ๊สก็มีโมเมนต์นะก็ซื้อกลับอ่ะแค่นั้นเองขายไปแล้วก็ซื้อกลับไป ประมาณนี้แหละ ทีเฟกก็ทำอะไรกัน ไม่เล่นเลย
เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ด
ทีเฟกก็คงดูว่าพรุ่งนี้คงลงต่ออะไรเงี้ยนะทีเฟกก็ถือ short ต่อนะครับ มันไม่ควรจะ long อ่ะนะฮะเพราะว่ามันไม่สู้ <laughs> มันไม่สู้ไม่สู้อันนี้ก็มีโอกาสที่จะลงไป อ่าถ้าปิดปิด ก็คงจะลงหลุดนะฮะเนี่ยเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ก็ ถ้าดาวก็ไม่มีแนวรับแล้วนะฮะก็ต้องดูที่หางหางเลขเก้าห้าหนึ่ง นะครับ ลงไปก็ก็ถือ short ได้เปรียบ ถือ short ได้เปรียบนะครับทองคำ ทองคำก็เป็นถือ short ได้เปรียบเหมือนเดิมนะครับ
อืม
เริ่มเริ่มหักลงมาแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ยังลงไม่จบนะครับ วันนี้ก็วันเด้งไปได้ เด้งก็ไม่เกินหนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสามสี่นะเด้ง short นะ ก็เป็นเด้ง short ถือ short ต่อนะครับใครอยาก short รอเด้งนิดนึงเก้าสองห้าอะไรเงี้ยนะก็เกิดขึ้นได้นะ นะครับ แล้วก็ลงไปรอหลุดพันเก้าแล้วก็ค่อยดูปิดนะฮะยังเป็นยังเป็นนั่นอยู่ volume วันนี้เป็นไงคะไม่ต้องดูหรอกตลาด sideway down volume มันก็เช้าตกใจ volume เยอะแล้วก็ถ้าเขาไม่ขายต่อมันก็ คือมันจะตกใจขายสำหรับคนที่ เล่นตามเส้นอะนะฮะ แต่ก็ไม่มีใครตกใจนะนะ วันนี้เราย่อย
วอลุ่มไม่ออก
ย่อยซื้อนะฮะเราย่อยซื้อนะครับ นะครับ volume ก็เป็น sideway down volume น้อยนะฮะ
วอลุ่มน้อยนะคะมัน
คือมันเหมือนกับหุ้นบางตัวเนี่ย ที่มัน pattern ไม่ได้เสียถ้าเราจะขายเนี่ยเราต้องมั่นใจดีๆนะว่า ถึงเวลาเราซื้อกลับนะ นะครับความเสียหายมันจะเกิดขึ้นก็คือว่าพอขายไปแล้ว คือตลาดมันซึมนะขายไปแล้วเราพอถึงเวลาเราถือว่า ขายกราฟไปเงี้ยขาย จี พี เอส ซี ไปเงี้ยนะฮะมันเป็นหุ้นใหญ่ก็จริงอ่ะ แต่มันมัน ถ้าเราเราขายเนี่ยแล้วพอมันลงไป panic แล้วเรากลัวไม่ซื้อกลับมันก็เด้งวันเดียวถึงดูนี่เลยนะ นะครับเพราะนั้นถ้าถ้าเราคิดว่าเราลงเรายิ่งไม่กล้าซื้อเนี่ยเราก็ไม่ต้องขายก็ได้นะ มันมีหุ้นหลายตัวที่ก็ไม่ต้องขายอ่ะ
อืม ก็ไม่มีอะไรสำหรับภาวะตลาด ส่วนทางด้านตัว บิตคอยน์ แล้วฮะ
ก็ยังวิเคราะห์เหมือนเดิมนะว่ามันมัน มันต้องระวังแหละนะ นะครับ
จะพรวดไหม พรวดพลาดไหม
เนี่ยมันลงเนี่ยนะฮะ time frame month เนี่ยมันเป็นแท่งใหญ่อยู่เนี่ยนะฮะ มันเป็นแท่งใหญ่เนี่ยมันมันจะวิเคราะห์ทางขึ้นไม่ได้นะฮะ มันก็จะแนวรับเนี่ยสามหมื่นหกนะฮะเนี่ยสามหมื่นหก นะครับลงมาในเดือนเนี้ยแล้วก็ อันนี้ลงนะอันนี้ก็ ก็ลงมาเป็น A แล้ว B แล้ว C ด้วยนะกลายเป็น C ด้วยนะ กลายลง C แล้วคราวนี้มันก็อยู่ที่ว่า C ตรงไหนนะเราก็ต้องมาดูแนวรับนะ คือถ้าหลุดเนี่ยหลุดสามเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์นะก็จะพรวดนะก็อีกพันเหรียญเอง พันหนึ่งก็สามเจ็ดไปถึงพันด้วยห้าร้อยนะก็ต้องระวังนะ ระวังพรวด ระวังลงพรวดนะ เดย์สามเก้าสองเก้าศูนย์นะหลุดละนะ time frame day นะก็พอหลุดนะมันจะมีบางคนนะเขา เขาเขาจะ short นะ short แล้วมันก็จะวูบลงไปนะ ดูตรงนี้มันก็คือ มันลงอ่ะนะฮะเราเองก็ ถ้าพูดถึงคำแนะนำอ่ะคือเราก็ short มาตั้งแต่เนี่ย หลุดสี่หกห้าห้าศูนย์อ่ะนะฮะ แถวนี้ถ้าใครจะ short ก็ต้องน้อยๆอ่ะครับ คิดว่ามีเจ้าคุมอยู่นะครับ ทอร์สั้นมีสิทธิ์เด้งไหมมี มีสิทธิ์เด้งก็ไม่เกินหนึ่งเก้าสามสี่แล้วก็ลงนะ ลงให้ลงไปหลุดพันเก้าอ่ะน่าจะหลุดนะน่าจะหลุดน่าจะไม่มีอะไรกลับทองไม่น่าจะกลับช่วงนี้นะฮะ เพราะว่าการลง time frame day สมบูรณ์แบบ แต่ว่าก็ต้องลงให้สมบูรณ์ให้ ให้ เอ บี ซี ดี ตัดศูนย์ลงไปจะได้นับขึ้นได้นะ
อืม ค่ะ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็นักลงทุนที่สนใจเรื่องราวของหุ้น X สเปคใหญ่นะคะ รอบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะรวมทั้งคริปโตด้วยนะคะนักลงทุนช่วงเดือนพฤษภาคมอ่ะก็